สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแชร์หน้าจอบน Google Meet นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องไปกดที่นำเสนอทันทีด้านขวาล่างนะครับ คลิกไป มันจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ แชร์ทางหน้าจอนะครับ แชร์หน้าต่างนะครับ แล้วก็แชร์แท็บนะครับ มินเลือกเป็นแชร์ทางหน้าจอนะครับ ก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่หน้าจอตรงกลางนี้นะครับ จะเกิดปุ่มแชร์ขึ้นมา คลิกไปที่คำว่าแชร์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถแชร์หน้าจอที่เราเลื่อนไปดูได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มินจะไปแชร์หน้าจอ Bitmoji นะครับ ตอนนี้หน้าจอ Bitmoji ก็จะถูกแชร์ไปนะครับ มินลองลากแท็บลงมาด้านล่างนะครับ แท็บที่แชร์เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ แบบนี้ เป็นต้นนะครับ คนที่เข้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นหน้าจอของเรานะครับ เป็นแบบที่กำลัง active อยู่ณปัจจุบันแบบนี้นะครับ เมื่อทำการแชร์หน้าจอเสร็จแล้วก็กดไปที่หยุดนำเสนอนะครับ คลิกมาด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุดนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะทำการแชร์หน้าจอและหยุดการนำเสนอเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับ สวัสดีครับ